สวัสดีครับก็ Explore World Explore Mind นะคะก็กลับมาในทริปของประเทศในแถบแอฟริกากลางกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่สักปีก่อนมะปีก่อนได้พาคุณมาประเทศที่อยู่ตรงกลางของแอฟริกาเนี่ยนะใครยังไม่ได้ฟังนี่อยากจะเชิญชวนย้อนกลับไปฟังเลยก็คือทริปของโรวันดา เอธิโอเปีย แล้วก็ แซมเบียนะมีเรื่องน่าสนใจเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวนะใครที่ไม่เคยมานะฮะแล้วก็ยังไม่คิดจะมานะฟังดูต้องเปลี่ยนใจเลยจะกลายเป็นมาพูดซ้ำเอาไปว่าใคร ชอบสายท่องเที่ยวใครชอบสายธรรมชาติใครชอบอะไรที่มันเป็นประสบการณ์ชีวิตอยากให้เนี่ยมาลองสัมผัสประสบการณ์ในแอฟริกากลางนะนะทั้งเอธิโอเปียนะต้นกำเนิดกาแฟของโลกรวันดากอริลลา trekking ซึ่งแบบมหัศจรรย์มากย้ำมหัศจรรย์มากจริงๆนะหรือว่าแซมเบียน้ำตกวิกตอเรียก็งดงามจริงๆนะก็เชิญชวนมาแต่สำหรับวันนี้ฮะเราจะมาอยู่กันที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ประเทศแทนซาเนียนะฮะเมืองอารูชาซึ่งเป็นเมืองที่ไม่ใช่เมืองหลวงเนาะแต่ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญเมืองหนึ่งนะเพราะว่าอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติคีรีมันจาโรคลิปต่อไปจะพูดถึงคีรีมันจาโรนะแต่ก่อนที่จะมาถึงแทนซาเนียที่มาอ่านให้คุณฟังเนี่ยผมแวะไปที่เคนยานะฮะไนโรบีก่อนนะครับเพราะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เราได้ยินชื่อกันมานานเนาะเคนยาเคนยานะฮะก็พอมีจังหวะอยากจะมาคีรีมันจาโรก็ใช้เคนยาแอร์เวย์สในการเดินทางนะครับก็ต้องบอกว่า คุ้มค่าไหมก็เรียกว่าโอเคแหละราคาก็สมน้ำสมเนื้อของเขาอะนะฮะบิน Business Class มาก็ สบายระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับว้าวอะไร มากมายนักหลายอย่างก็อาจจะดูเก่าไปนิดนึงแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะแต่ถ้าเราจะมาเดินทางตรงเนี้ยมันก็มีเนี่ยฮะ Kenya Airways หรือไม่ก็ Ethiopian Airlines แบบเนี้ยที่เราสามารถใช้ได้นะครับไปแวะที่เคนยาก่อนซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงวัฒนธรรมของตัวเคนยานี่แหละครับเริ่มต้นจากอันแรกเลยที่ก็แปลกใจเนาะแต่ว่าก็คิดว่าถ้าใครจะมาเตรียมความพร้อมไว้ก่อนดีกว่านั่นก็คือวัคซีนฮะเรื่องของวีซ่าคงไม่มีอะไรมากนะก็ apply เป็น e-visa ได้ทั้งสองประเทศรวมถึงชุดที่ก่อนที่ผมพูดไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นรวันดาแซมเบียอะไรพวกนั้นเนี่ยก็สามารถ apply ผ่าน e-visa ได้ก็ไม่ยากอะไรไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ได้ e-visa กลับมาหลังจากเรา apply แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากให้เตรียมก็คือเรื่องของวัคซีนเพราะว่ามาประเทศในกลุ่มนี้มันก็จะมีเรื่องของโรคประจำถิ่นที่ชาวโลกไม่ค่อยคุ้นกันนะโดยเฉพาะยิ่งไข้เหลืองควรจะต้องฉีดมาแล้วก็ฉีดมาครับเพราะว่าฉีดครั้งเดียวมันกันได้ทั้งปีเอ้ยทั้งชีวิตแต่ก่อนมาได้สิบปีเนาะหลังๆนี่มันเป็นทั้งชีวิตเลยติดวัคซีนพาสปอร์ตมาด้วยไปทำที่กรมป้องกันเวชศาสตร์เขตร้อนนะแถว จุฬานะแถวอังรีดูนังเนี่ยก็สะดวกสบายโอเคตอนแรกเราก็ห่วงอยู่เอ๊ะมาประเทศแถบนี้นี่จะมีอะไรไหมเพราะว่าที่เคยไปที่เราให้ฟังเนาะเอ่อไม่เอ่ยชื่อประเทศเขาละกันอ่าหนึ่งในบางประเทศนั้นก็มีพยายามที่จะ ที่จะเรียกรับอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันจากนักท่องเที่ยวนะฮะแต่อันนี้ก็ดูดูสบายที่ไนโรบีตมเขาก็อัธยาศัยดีแล้วก็ไม่จู้จี้มาอะไรมากก็ถามไถ่อะไรตามไปปกติตรวจดูพาสปอร์ตดูความเรียบร้อยขอไอตัว e-visa ที่เราก็ปริ้นไปนะฮะก็ผ่านมาได้นะครับ อ่ะโอเคครับพอเข้ามาไนโรบีแล้วก็ก็เป็นเมืองหลวงที่ต้องเรียกว่าใหญ่ละเพราะว่าเคนยาก็ถือว่าเป็นประเทศใหญ่เนาะถึงแม้เขาจะเป็น landlocked อยู่กลางทวีปเนาะแต่ว่าก็มีคนเนี่ยก็สูสีประเทศไทยอ่ะเคนยาก็ห้าสิบกว่าล้านคนนะฮะซึ่งก็ถือว่าใหญ่ทีเดียวเมืองหลวงเขาไนโรบีนะฮะก็เหมือนเมืองมหานครนะที่เราคุ้นเคยกันนะก็มีสิ่งปลูกสร้างมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีแหล่งบันเทิงมี สถานบริการมี shopping center อะไรเป็นปกตินะครับก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเหมือนชาวเมืองโดยทั่วไปไม่ต้องไปห่วงบางคนเดินทางมาประเทศอะไรแปลกๆแบบนี้แล้วก็จะกลัวว่าเอ๊ะจะ ทุรกันดารไหมจะใช้ชีวิตลำบากไหมนะก็ต้องบอกว่าไม่ในไนโรบีนี่คือใช้ชีวิตได้ปกติเลยถ้าอย่างไปอาดิสอาบาบาอย่างเอธิโอเปียแบบนี้เออยังรู้สึกถึงความแตกต่างระดับหนึ่งนะว่าเขาเออมันมีความจะเป็นกึ่งๆเหมือนถ้าอาดิสอาบาบาเอธิโอเปียนี่ประมาณสักอะไรเดียอุดรอาจจะน้อยกว่าอุดรหน่อยด้วยซ้ำไปอะไรประมาณแบบอย่างนั้นนะถ้าใครอยากมาสำรวจโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาสัมผัสวัฒนธรรมนะซึ่งอย่างที่ผมมาเนี่ยก็อยากจะมาสัมผัสวัฒนธรรมอย่างถ้าปรัชญาชีวิตในแอฟริกาก็จะเป็นที่เรียกว่าอูบุนตู I am because you are you are because we are แบบเนี้ยเออแล้วก็มาซึมซับไอ้ตรงนี้ก็รู้สึกเอ้ยมันก็เป็นเข้ามาอยู่ในอีกวิถีหนึ่งซึ่งเราอยู่เมืองไทยเราไม่ได้เห็นอะเมืองไทยเราหลังๆก็กลายเป็นค่านิยมวัตถุนิยมของตะวันตกไปละสยามอะไรมันก็ห่างหายกันไปนะมาแอฟริกาแบบนี้มันก็ยังได้รับอูบุนตูอยู่แม้กระทั่งอูบุนตูเนี่ยเราคุยกับคนทั่วไปนะหลายคนก็ไม่รู้จักแล้วนะฮะแต่ว่าด้วยความที่มันฝังรากลึกอะใน อารยธรรมของเขามาช้านานเนี่ยถึงเขาไม่รู้จักไม่สามารถเรียกได้ว่ามันคืออะไรอ่ะวิถีการใช้ชีวิตของเขามันเป็นอย่างนั้นซึ่งมาที่เคนยาก็ได้เจอฮะหลายคนก็อัธยาศัยดีพยายามที่จะช่วยเหลือเออแต่ที่นี่ก็ต้องความตั้งใจนิดนึงนะเพราะว่าคนเคนยาพูดอังกฤษนี่พูดเร็วแล้วก็พูดพูดแบบฟังยากอ่ะฟังฟังรู้เรื่องอะไรแต่ว่าฟังยากนะมันก็เป็นอังกฤษ accent ในอีกสไตล์หนึ่งแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือไอ้ความมีอูบุนตูที่เขาใช้เนี่ยรู้สึกว่าความเป็นมิตรเนี่ยเขายังเต็มเปี่ยมอยู่แต่ว่าถ้าวิถีชีวิตของชาวเคนยาจริงๆที่เขาใช้กันจริงๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าฮารัมบีนะฮารัมบีคือการร่วมแรงร่วมใจกันทำงานนะครับฟังดูแล้วก็จริงๆปรัชญาชีวิตของทุกที่ในอดีตมันก็ น่าศึกษากันหมดนะนะนั่นอย่างฮารัมบีฟังดูเออสันนิษฐานได้ว่าน่าจะมาจากความอดอยากแร้แค้นของ แร้นแค้นของตัวภูมิประเทศภูมิลำเนาเขาอ่ะที่มันจะต้องช่วยเหลือกันทำงาน เพราะว่า ดินแดนเขาใหญ่ด้วยแต่มันแห้งแล้งแบบนี้มันถ้าไม่ช่วยกันทำมันก็อดตายกันหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกทุกทุกวิถีชีวิตแม้กระทั่งทุกวันนี้เขาเจริญแล้วก็ต้องบอกเขาเจริญนะอย่างที่ผมเล่าแบบไป ผมมีโอกาสได้ไป อะไรอะนั่งในก็เรียกว่าสถานบันเทิงนะผับบาร์แบบนั้นพอดีไปดูบอลเราชอบดูบอลนะจังหวะที่จะ เอ่ออาหารมื้อจังหวะมื้ออาหารเนี่ยก็เลยเออเลือกที่มันมีบอลด้วยปรากฏว่าโอ้โห ก็คนเขานี่แบบอย่างหรูหรา อ่าแบบเรา ไปนึกภาพเอาเองว่าเอ้ยเขาคงแบบอดอยากคงจะขัดสนอะไรไม่ใช่ก็แบบโอ้โหแบบอย่างรู้เลยนะอันนี้หมายถึงว่ากลุ่มกลุ่มเป้าหมายไอ้ในผับที่ผมไปนะผับใหญ่เลยนะผับใหญ่มากเลยแต่ว่าเต็มหมดเลยนะทั้งทั้งที่เวลาก็ไม่ใช่เวลาเที่ยวจะเวลาแบบบ่ายแก่ๆแบบเนี้ยนะมันเต็มกันหมดเลยแล้วก็เอ่อมีดีเจเปิดเพลงก็เต้นกันดื่มกินสูบบารากุอะไรกันแบบนั้นนะแล้วก็เพลงที่เปิดเราฟังดูก็เอ้ยก็เป็นเพลงร่วมสมัยเป็นเพลงสมัยใหม่เขาก็รู้จักกันแล้วก็เต้นกันอะไรกันก็แปลว่าเขาก็เปิดรับวัฒนธรรมแบบ แบบเต็มที่แล้วจริงๆนะฮะนะดูบงดูบอลอะไรกันเต็มเออแต่ถ้าแฟนบอลมานี่อาจจะต้องเออ แปลกตาหน่อยนะเพราะส่วนใหญ่เราไปที่อื่นๆนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฐานไม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ลิเวอร์พูลนะอันนี้เป็นทุกที่ในโลกแต่ปรากฏว่ามาที่เคนยาฮะแฟนส่วนใหญ่ที่เห็นนี่ก็จะเป็นแฟนอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลเยอะมากเดินไปเนี่ยเจอคนท้องถิ่นเนี่ยใส่เสื้อบอลเจ็ดคนเนี่ยเป็นใส่เสื้ออาร์เซนอลห้าคน นะมาเจอแมนยูหนึ่งคนเจอลิเวอร์พูลหนึ่งคนเออก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเอออาร์เซนอลได้รับความนิยมที่นี่มากกว่าสองทีมที่ถือว่าเป็นฐานที่มีฐานแฟนบอลเยอะที่สุดในโลกก็บอกว่าเพราะว่าตอนที่พรีเมียร์ลีกถ่ายทอดมาที่เคนยาตอนช่วงบูมบูมอ่ะเป็นยุคของอาร์เซนเวนเกอร์เป็นยุคของตัวอาร์เซนอลที่ไร้พ่ายที่กำลังแบบประสบความสำเร็จฐานก็เลยเยอะหน่อยนะครับเนี่ยก็ได้มาที่เห็นภาพตรงนี้นะว่าเอ้ยเขาก็ก่อนไปแล้วก็จะมีภาพจำนะกับชื่อประเทศนั้นแบบนั้นอย่างอะไรโคโซโวแล้วก็จะภาพจำว่าโอ้ต้องสงครามมีรูแต่รูระเบิดปรากฏว่าไม่ใช่ไปถึงนี่แบบชิลๆเลยเป็นเมืองท่องเที่ยวเลยเนี่ยมาเคนยาเนี่ยเขาก็เอ้ยทันสมัยซึ่งชีวิตการเป็นอยู่ของชาวเคนยานอกจากอูบุนตูนอกจากฮารัมบีแล้วเนี่ยมาถึงปัจจุบันก็จะเป็นในเรื่องของภาคการเกษตรเหมือนประเทศในใน ทั่วโลกที่แบบยังไม่ได้เข้าสู่อุตสาหกรรมอ่ะก็จะเน้นเรื่องของภาคการเกษตรหรือใช้คำว่าอะไรอ่ะเกษตรอุตสาหกรรมเหรอแปรรูปอ่ะนะเป็นเรื่องของพัฒนาในเชิงของเกษตรต่อไปอ่ะของไทยเราเอาจริงๆก่อนหน้านั้นยุคชาติชายนะชาติชาติชายชุนทวันเนี่ยเราก็เป็นเรื่องสองทางเดินนะทางแยกหนึ่งเราเรียกว่าภาคเป็นด้านเกษตรเนี่ยแล้วก็พัฒนาด้านเกษตรไปเรื่อยๆแต่ว่าหน้าชาติเราเนี่ยไปเลือกเปลี่ยนประเทศไปเป็นอุตสาหกรรม ตั้งเป้าหมายจะเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียรับประกอบรถยนต์อะไรประมาณแบบอย่างนั้นแต่ของเคนยาเนี่ยก็ยังดูจากที่สำรวจมาเนี่ยก็จะเป็นในเชิงของภาคพัฒนาทางด้านเกษตรมากกว่านะฮะก็คือ เน้นเครื่องไม้เครื่องมือทางเกษตรที่มันมันพัฒนายิ่งขึ้นนะก็จะเป็นพวกญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกรถแทรกเตอร์รถไถนาหรืออุปกรณ์การทำเกษตรต่างๆก็จะเป็นญี่ปุ่น แต่ที่สัมผัสได้อันหนึงในเคนยาเนี่ยโดยเฉพาะในไนโรบีเนี่ยก็คือคนจีนเยอะมากตอนแรกแบบแปลกใจว่าโอ้เอ๊ะทำไมคนจีนนี่เรารู้แหละนักท่องเที่ยวจีนนี่กระจายออกไปทั่วโลกนะฮะแต่ที่สีจิ้นผิงเขาพยายามจะส่งเสริมนะฮะเพราะอะไรเพราะการไปท่องเที่ยวมันเหมือนการไปได้เห็นคู่แข่งได้ไปเรียนรู้ลูกค้านะกลับมาก็มาพัฒนาประเทศได้นะเขาพยายามจะสนับสนุนให้คนจีนเนี่ยได้ออกไปหาประสบการณ์ในประเทศต่างๆทั่วโลกเลยแต่เราก็รู้ข้อมูลตรงนั้นอยู่แต่ก็ไม่นึกว่าจะมาที่เคนยาเนี่ยจีนเยอะมากบนเครื่องบนบนเครื่องบินนี่ภาษาเนี่ยนอกจากภาษาท้องถิ่นของเขาภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเนี่ยก็ใช้กันโดยทั่วไปนะมาถึงนี่ใช้กันโดยทั่วไปจริงๆแม้กระทั่งร้านอาหารนะไปนั่งกินอาหารทดลองกินอาหารท้องถิ่นเขานะฮะ ก็มีนักดนตรีท้องถิ่นนะเดี๋ยวอาจจะอินเสิร์ตรูปให้ดูก็ได้อ่าก็ก็คนเคนยาก็นึกออกนะผู้หญิงผิวดำๆผู้ชายผิวดำๆเล่นกีตาร์กลองอะไรกันก็แปลกตาดีระดับหนึ่งละ
And I need you to hold me tight whenever I want you. All I have to do is dream. I can make you mine, just a little one. Any time of night or The only trouble is, gee whiz, I'm dreaming my life away.
แต่ว่าที่แปลกหูยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ยคือนักท่องเที่ยวที่มาฮะทั้งร้านเลย คนจีนสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนท้องถิ่นประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมีของผมคนไทยหลุดเข้าไปหนึ่งเดียวมั้งนะ คนจีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขอเพลงขอเพลงจีนกับนักร้องเคนยาซึ่งเป็นนักร้องผิวดำ เออแต่ที่แปลกกว่านั้นฮะที่เราเขาอาจจะไม่แปลกเรารู้สึกว่าแปลกเขาร้องได้
有不对，有不错，还是人之间什么儿？真爱我才会懂，为起舞，微微笑，同样梦，同样你在心动。朋友一生一起走，那些日子不再有，一起过，一辈子，一。
แล้วร้องดีด้วยร้องแบบไม่ดูเนื้อเขาต้องแบบรับลูกค้าชาวจีนเยอะมากอ่ะจนไปฝึกร้อง เพลงจีนภาษาจีนได้โดยไม่ต้องดูเนื้อแล้วร้องได้ได้ดีอ่ะฟังแต่เสียงนึกว่าคนจีนร้องอ้าวหันไปทีอ้าวเป็นนักร้องผิวดำนะไม่ใช่เพลงเดียวด้วยนะฮะโอ้โหก็สะท้อนให้เห็นว่าจีนเนี่ยรุกตลาดจริงๆนะตอนแรกเรานึกว่าเป็นภาคท่องเที่ยวไปนักท่องเที่ยวไปไม่ใช่ฮะปรากฏว่าเป็นพวกคนทำงานจีนมาลงทุนในประเทศในแอฟริกากลางเนี่ยเยอะมากและที่จริงผมสังเกตตั้งแต่ตอนไปแซมเบียแล้วห้องสมุดห้องอะไรแบบนี้ก็มีหนังสือจีนอยู่เยอะที่ให้อ่านกันนะหรือโรวันดาอะไรเองก็ตามนะฮะปรากฏว่ามันก็อยู่ในแผนแผนของโลกของเขาอะ One Belt One Road เส้นทางสายไหมใหม่นะฮะที่มาจากจีนเขาผ่านมาถึงทางนี้แหละแอฟริกาพอแอฟริกากลางเนี่ยเขาก็ตัดเข้าช่วงตรงนี้แหละเนี่ยแซมเบียเอ่ออะไรเนี่ยเคนยานี่แหละจะเป็นทางที่เป็นเอ่อ Belt Initiative นะที่เป็นเส้นทางในการค้าขายของจีนที่จะตัดออกไป สู่ อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของมหาสมุทรอินเดียนะฮะจากมหาสมุทรอินเดียแล้วก็เลยไปแอตแลนติกนะนะเลยไปอเมริกาใต้พูดอย่างนี้แล้วก็ไปอยากสำรวจประเทศแอฟริกาใต้จริงๆว่าจีนเขาลุกไปถึงไหนนะเพราะตอนนี้ผมเริ่มไปสำรวจหลายที่ผมพอจะแยกแยะได้แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปก่อนนะไปก่อนจีนไปก่อนเกาหลีนะฮะเขาก็กระจายไปทั่วโลกแต่เขาก็จะเน้นในเรื่องของเรื่องภาคอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเยอะเลย ประเทศญี่ปุ่นไปเนี่ยโตโยต้าฮอนด้าอีซูหรือถ้าอย่างเคนยาที่เราคุยกันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของรถภาคเกษตรกรรมฮีโน่ <laughs> จำชื่อย่อไม่ได้เนี่ยไอ้พวกรถแทรกเตอร์รถที่เกี่ยวกับเก็บเกี่ยวนะพวกนี้ก็จะญี่ปุ่นไปลงทุนเยอะแต่พอเนี่ยเริ่มหลังๆมาปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นนะเกาหลีเริ่มลุกแต่เกาหลีที่ผมเห็นเยอะมากที่ลุกเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มเอเชียกลางเอเชียกลางเนี่ยเกาหลีทั้งนั้นเลยฮะไม่ว่าจะเป็น พวกสถานต่างๆเนี่ยพวกเกาหลีหมดเลยเนี่ยไล่จากมองโกเลียมาเนี่ยเป็นเกาหลีหมดเลยนะฮะนะสายการบินเกาหลีเนี่ยก็มีพวก low cost ไปโอลาบาตอร์ไปลงมองโกเลียแล้วก็ไล่มาเส้นเส้นเส้นที่จะค่อยๆไล่ไปไปไปทางฝั่งยุโรปอะรวมถึงไปยุโรปตะวันออกเนี่ยเกาหลีก็แพร่กระจายเคป๊อปวัฒนธรรมการกินของเขาเนี่ยไปเต็มที่เลย แต่ขณะเดียวกันแอฟริกาที่ประเทศที่ผมเคยไปเองเนี่ยต่างๆเนี่ยสี่ห้าหกประเทศเนี่ยจีนไปเยอะมากเลยฮะแล้วก็ลงทุนในระบบสาธารณูปโภคใหญ่ๆเอ่อทางขนส่งถนนอ่ะโรงไฟฟ้าเขื่อนหรือระบบสาธารณูปโภคใหญ่ๆใหญ่ๆที่เราเรียกว่าเมกะโปรเจกต์เนี่ยจีนไปลงเยอะมากเพราะเขาลงเยอะมากเนี่ยคนของเขาก็ต้องไปทำงานเยอะมากก็เลยแพร่วัฒนธรรมไปด้วยนะเขาก็มีตีคู่กันไปก็คือใช้เกาหลีเขาใช้เคป๊อปใช่ไหมของจีนเขาใช้ขงจื้ออ่าสถาบันขงจื้อเนี่ยก็จะลุกไปทั่วโลกเลยที่แพร่วัฒนธรรมของจีนเข้าไปแต่จีนมีเลยญี่ปุ่นกับเกาหลีไปคือเรื่องของทหารด้วยจีนก็จะมีพวกข้อตกลงทางทหารด้วยตัดถนนขนส่งนี่นอกจากที่เราเห็นเนี่ยที่ไนโรบีที่มาลงทุนเยอะมากๆแล้วเนี่ยอันหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากที่จีนก็ทำให้นะก็คือตัวเอธิโอเปียซึ่งถือว่าเป็นมหาอำนาจอดีตมหาอำนาจประเทศหนึ่งของแอฟริกาเนี่ยแต่ว่าพอถูกแบ่งแยกดินแดนไปนะที่อยู่ด้านบนที่ติดมหาสมุทรนะฮะทำให้เอธิโอเปียต้องหาทางออกทะเลเนี่ยไปผ่านจิบูตีประเทศจิบูตีเนี่ยจีนเขาตัดถนนให้นะพอเห็นปุ๊บเฮ้ยจีนลงทุนแบบตัดถนนให้จากเอธิโอเปียผ่านจิบูตีไปใช้ท่าเรือของจิบูตีเพราะพอถูกแยกประเทศออกไปปุ๊บเนี่ยเอธิโอเปียจากที่เคยเป็นมหาอำนาจเนี่ยกลายเป็นประเทศ landlocked อ่ะไม่มีทางออกสู่ทะเลแล้วประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเนี่ยมันทำอะไรยากจะขนส่งสินค้ามาก็ขนไม่ได้อ่ะเพราะว่าไม่มีท่าเรือของตัวเองก็ต้องไปเช่าทางเช่าอะไรเขานะจะส่งออกก็แบบเดียวกันนะแล้วพอมันมีปัญหากับประเทศนั้นใช่ไหมพอแยกออกไปปุ๊บเขาก็ต้องมาทำสัมพันธไมตรีกับจิบูตีพอจีนตัดให้ปุ๊บโอ้มันเห็นแล้วโอ้โหจีนนี่แปลว่าวางกลยุทธ์มานี่แบบสุดยอดมากเลยนะที่แบบซื้อใจด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าการตัดให้เขาคงอันนี้เดาเอานะเขาคงไม่ได้ตัดให้ฟรีๆหรอกก็คงจะต้องมีเรื่องของสัมปทานระหว่างเส้นทางหรือมีผลประโยชน์อื่นๆหรือแม้กระทั่งไนโรบีที่เขามาลงทุนเรื่องของพวก infrastructure ให้นะฮะที่น่าว้าวอันนึงเลยเนี่ยที่ไปสืบหาข้อมูลมาเนี่ยมันแลกเปลี่ยนกันมาด้วยเรื่องของการสัมปทาน rare earth เรื่องแร่ธาตุหายากซึ่งมันมีเยอะมากในประเทศในกลุ่มตรงนี้ไปเอาไปใช้ทำเกี่ยวกับเรื่องของรถ อี วี แบตเตอรี่รถ อี วี หรือว่าฟิวแม้กระทั่งฟิวชั่นนิวเคลียร์แร่ธาตุพวกนี้มันไม่ค่อยมีนะอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ต้องกลัวจีนมากๆเนี่ยก็เพราะว่าจีนเนี่ยมีไอ้แร่ธาตุที่ใช้ทำเรื่องของแบตเตอรี่รถ อี วี เนี่ยเยอะลิเธียมเนี่ยเยอะแต่ที่อเมริกาไม่ค่อยมีจริงๆเคยได้ข่าวว่าเมืองไทยมีนะแล้วก็มัสมาจะลงทุนอะไรก็ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วหรือปิดข่าวกันไปก็ไม่รู้นะเนี่ยไอ้แร่ธาตุพวกนี้มันถือว่าจำเป็นมากกับความมั่นคงทางพลังงานของโลกยุคนี้ที่กำลังจะถึงนี้ซึ่งจีนเขาก็มีเยอะแต่เขาก็ยังมารุกซึ่งเนี่ยอาจจะเป็น rare earth ในเชิงของฟิวชั่นนิวเคลียร์หรือแม้กระทั่งตัว อี วี ที่มาตรฐานของเราที่มันมีอยู่เยอะมากในประเทศในแถบ แอฟริกากลางนะนึกออกแล้วประเทศเอริเทรียนะฮะที่เป็นเกิดก่อนเคยอยู่กับเอธิโอเปียเป็นประเทศเดียวกัน แต่ว่าเขาก็มีการประกาศเอกราชไปก็แยกเป็นเอธิโอเปียแล้วก็เอริเทเรีย ซึ่งเอธิโอเปียก็คือกลายเป็นจากมหาอำนาจกลายเป็น landlocked พอกลายเป็น landlocked มันก็อำนาจมันก็ลดลงที่เราเรียกว่า sea power สมุทธานุภาพสุนสมุทรียนุภาพหรืออะไรก็ประมาณเนี้ยสมุทธานุภาพนะก็ลดลงไปนะครับเนี่ยจีนพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเรามานั่งมองย้อนดูโอ้โหดูสิญี่ปุ่นรุกทั่วโลกนะด้วยรถยนต์ด้วย เครื่องจักรกลทางการเกษตรนะกับประเทศในกลุ่มกำลังพัฒนาต่างๆนะเกาหลีนี่รุกใช้ซอฟต์พาวเวอร์แบบจริงจังเลยใช้เพลงใช้อาหารไม่ว่าจะประเทศเอเชียกลางไล่ไปจนถึงยุโรปตะวันออกจีนรุกด้วย เงินมหาศาลของเขาเนาะ infrastructure พร้อมกับต่อรองจะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของ rare earth เพื่อเป็นความมั่นคงทางพลังงานอนาคตดูสามประเทศที่เราคุ้นเคยกันแล้วย้อนมองดูประเทศไทย <laughs> เราย้อนมองดูประเทศไทยบอกเราประเทศไทยเราอยู่ไหนเราแข่งอะไรกับเขาโอ้หลังสุดตอนที่ผมมาเนี่ยยังข่าวเรื่องของคาสิโนอะไรอยู่เลยนะยังจะ เล่นเรื่องของเขาให้เรียกว่า Entertainment Complex นะฮะแต่ว่าโดยหัวใจของมันจะบอกว่าตัวพื้นที่อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ บอกไม่ได้นะว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยพูดไม่ได้เลยแหละว่ามันแค่มีผลแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่เพราะว่าพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จริงแต่อิทธิพลของ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันเยอะกว่ากันเยอะนะรายได้หรือว่าผลกระทบต่อเนื่องที่ตามมาจากธุรกิจเรื่องของธุรกิจบาร์ที่เป็นการพนันเรื่องของคาสิโน เรื่องของบ่อนต่างๆนะครับภาพที่อยากจะฝากปิดท้ายคลิปนี้ไว้แล้วกันนะคือภาพของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะที่คุยกับนายกเรานายกอุ๊งอิ๊งเรานะแล้วก็มีการเปรยกันเรื่องของการประเมินผลให้ดีเรื่องของคาสิโนนะฮะเพราะว่าจีนเขาเนี่ยเขาเขาไม่เอาคาสิโนเนี่ยเพราะเขาเห็นผลมาแล้วว่าคาสิโนว่าจะที่มาเก๊าเองที่เคยเป็นอิการปกครองของเขาอะไรแบบเนี้ยรายได้ต่อหน้ามันดูเยอะจริงแต่ว่าผลกระทบตามหลังมาเนี่ยมันเสียหายกว่ากันเยอะเขามีแผนที่บทนะแผนที่สีดำนะว่าไอ้บ่อนคาสิโนมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาการเมืองระหว่างประเทศอะว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยจัดการได้ดีแค่ไหนเพราะว่าจัดการไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันกระทบกับจีนซึ่งเราเรียกว่าเป็นมหามิตรเนี่ยแล้วจีนเขาทำให้เขาเสียประโยชน์เนี่ยเขาก็มาไล่บี้กับเราอยู่ดีซึ่งตอนนี้น่าห่วงที่ผมกับห่วงมากกว่าหลายๆเรื่องเนี่ยคือแผนที่สีดำที่เป็น spot เนี่ยมันอยู่รอบประเทศไทยหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวน้ำงืบกัมพูชาปอยเปตมาเลเซียสิงคโปร์อะไรแบบนี้นะไอ้พวกแต่มาเลเซียสิงคโปร์อาจจะยกไว้เนาะพวกแบบนี้มันเป็นเรื่องธุรกิจที่ดำแล้วก็ต่อไปถึงธุรกิจที่เราใช้คำคุ้นเคยกันว่าจีนเทาหรืออะไรเทาๆต่างๆแล้วพอเป็นจีนเทาอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราไปพูดว่าจีนเทาแล้วคนจีนไม่ดีคนจีนเองเนี่ยสีจิ้นผิงเองเนี่ยก็ไม่อยากให้มีจีนเทาเพราะมันจีนเทาคุมมากระทบกับตัวสังคมคนจำนวนมากของประเทศเขาเองก็มากลายเป็นจีนเทา ที่รอบด้านของประเทศเราด้วยความเอื้อเฟื้อด้วยความหลับตาข้างหนึ่งด้วยการแอบ support สนับสนุนแลกเปลี่ยนกับอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมันทำให้เกิดจีนเทาขึ้นมาซึ่งจีนเทาก็คือคนจีนพอเป็นคนจีนมันก็ไปกระทบกับสิ่งที่ทางผู้นำเขาต้องการให้คนจีนเป็นจริงๆหรือว่าสังคมจีนเป็นจริงๆมันก็จะมาไล่บี้กันเป็นลูกโซ่อย่างนี้พอเราจะเปิด Entertainment Complex มันก็ต้องดูกันแม้กระทั่งสิงคโปร์เองก็ไม่ไม่ดีนะผมเคยคุยกับคนลาวตั้งแต่น้ำงืมนะบอกโอ้โหแบบพอตั้งแต่มีบ่อนไปเนี่ยมันไปหมดเลยวัฒนธรรมอันบริสุทธิ์รากเหง้าหรือว่าวิถีชีวิตเนี่ยที่มันเคยอยู่กันแบบสบายๆนึกถึงภาพคนภูฏานเนาะมันกลายเป็นพอเงินมันง่ายเนี่ยมันได้เงินเยอะจริงนะแต่มันก็เป็นเงินที่ง่ายเงินที่ง่ายมันก็หมดไปง่ายแล้วมันก็หมดมักจะหมดไปผิดทางมันก็ไปกระทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมเยอะทางเราเองก็บอกต่อให้ห้ามคนลาวเข้าแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็สุดท้ายคนลาวที่ได้เงินง่ายเนี่ยมันก็ไปกระทบกับกับวิถีชีวิตของคนลาวทั้งมวลเช่นเดียวกับสิงคโปร์เองเขาจะเข้าเองเนี่ยโอ้โหก็แบบก็ต้องพยายามเพิ่มกฎเกณฑ์ไปเรื่อยๆนะว่าจะเข้าเดี๋ยวจะต้องจ่ายเงินค่าเข้าเท่าไหร่ยังไงซึ่งให้มันแพงทีเดียวนะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เขาก็เห็นผลนะว่ามันก็ไปกระทบกับคุณภาพของคนสิงคโปร์เขาเองซึ่งอย่างเขาก็ไม่จำเป็นนะที่จะต้องต้องมา อะไรมาเสี่ยงกับการได้เงินตรงนี้กับเสียไอ้เรื่องของความเป็นสิงคโปร์ซึ่งเขามีจุดเด่นในเรื่องของความรู้หรือความสามารถในด้านการทำธุรกิจสีขาวอย่างอื่นอย่างเยอะอยู่แล้วดังนั้นสิงคโปร์เองเนี่ยเขาเน้นไปที่ Entertainment Complex จริงๆนะฮะเรื่องเอาเอาเดวิดเบคแฮมมาเอาเดวิดคัปเปอร์ฟิลด์เอาโชว์ระดับโลกเอาบรอดเวย์อะไรมาเล่นหรือว่าแม้กระทั่ง เอฟ วัน อ่าแต่ของบ้านเราเราพูดบอกว่าจะเอาสิงคโปร์โมเดลแต่ว่าก็ต้องดูกันไปอ่ะถ้าเราพูดอย่างเป็นกลางก็ต้องแบบอ้าวลองอาจจะต้องลองดูกันจริงๆว่าเอ้ยมันจะเป็นสิงคโปร์โมเดลได้จริงๆไหมจะปิดจุดอ่อนที่สิงคโปร์เองเขาก็รับผลจากส่วนที่เป็นคาสิโนว่ามันก็กระทบเยอะกับเขาอยู่เหมือนกันเนี่ยได้จริงๆไหมหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะออกไปเป็นตัวดำๆเทาๆรอบด้านทั้งหมดเนี่ยเข้ามาสู่กรุงเทพแทนนะครับผมโอเคครับก็สำหรับเริ่มต้นคลิป Explore World Explore Mind นะในคลิปของเคนยาแล้วก็แทนซาเนียวันนี้ก็ถือว่าเกริ่นกันแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาคุณไปสำรวจในไนโรบีเพิ่มเติมพร้อมกับไปเยี่ยมชมชาวเผ่ามาไซซึ่งถือว่าเป็นชาวเผ่าที่ทรงอิทธิพลสูงสุดในอดีตกาลและมาวันนี้พวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างอยู่อย่างไรกันบ้างแล้วก็มีอะไรที่เราได้เรียนรู้จากเขาได้บ้างเดี๋ยวคลิปหน้าครับ